ข้อที่สี่กำหนดให้ a เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆ แล้วข้อใดถูกต้อง ก่อนอื่นเนี่ยพิจารณาข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งเนี่ย ตรงนี้เราจะเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ถอดออกมาได้ค่าบวก ซึ่งตรงนี้เป็นลบสอง ลบคูณบวกได้ค่าลบ ค่าสัมบูรณ์ฝั่งนี้ถอดออกมาได้ค่าบวก ค่านี้เอ่อฝั่งนี้เป็นค่าลบ ฝั่งนี้เป็นค่าบวก ข้อหนึ่งผิด ข้อที่สอง เราไม่สามารถแยกรูทของการบวกได้ แสดงว่าข้อสองเนี่ยก็ผิด ส่วนข้อที่สาม ถ้าเราจะนำสองที่อยู่นอกรูทเข้าไปไว้ในรูทเนี่ย เราต้องยกกำลังสองก่อน เราจึงได้ว่าตัวนี้เนี่ยได้เป็น สี่ เอ กำลังสองบวกสี่ ซึ่งอยู่ในรูท ซึ่งไม่ไม่ได้มีค่าเท่ากับตัวนี้ ข้อสามจึงผิด ส่วนข้อที่สี่ เรามีสูตรอยู่แล้วก็คือ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เราไม่สามารถกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปได้ ข้อสี่จึงผิด ส่วนข้อที่ห้า สอง เอ ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสามเนี่ย เราดึงตัวร่วมออก เราจะได้เป็นสองคูณกับ a ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามซึ่งตรงนี้เป็นการคูณกัน เราสามารถนำเลขชี้กำลังเนี่ยกระจายเข้าไปได้ เราก็จะได้ว่าสองยกกำลังสามเนี่ยได้แปด แล้วก็คูณอยู่กับ a ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามซึ่งมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อห้าจึงถูกต้อง